และเราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าตัวเกมกันแล้วนะครับสำหรับเกม Journey to the World หรือว่าเกมการเดินทางสู่ความมั่งคั่งของเรานะครับ ทุกคนมาเริ่มต้นกันเลยวันนี้เราก็จะมาเล่น free spin เกมนี้ทุกคนได้ดูนะครับ ทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรฟีเจอร์มีน่าสนใจมากเลยสำหรับเกมนี้ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนวันนี้เราเอาทุนมาเพียง 500 เท่านั้นนะครับ ทุกคนมาต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตารางรายจ่ายและเงินรางวัลกันก่อนโอเค สัญลักษณ์ scatter ของเราก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ทุกคนต่อมา Y ของเราก็จะเป็นรูปมือนะครับ มาต่อมาก็จะมีทั้ง 4 ก๊กของเราเลยมีตัวอะไรบ้างใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วก็จะมีอักษร A K Q J J จะถูกที่สุดนะครับมาประมาณนี้ แล้วก็มีฟีเจอร์การหมุนฟรีนะครับ ทุกคนถ้าเกิดสะสม Y ครบ 3 ตัว ตัวละครก็จะกลายเป็น Y นะครับ ทุกคนมีทั้งหมด 4 ตัวเลยทองคำแบบนี้จุกๆกันเลยสำหรับฟีเจอร์วันนี้ ไม่สามารถซื้อฟีเจอร์ได้นะครับ ทุกคนต้องหมุนหาเองเท่านั้นเดี๋ยววันนี้เรามาลุยกันนะทุกคนมาสำหรับฟีเจอร์วันนี้ เราเอามา 500 วันนี้เราเริ่มเล่นที่ bet 6ละกันทุกคนมากด auto สัก 30 รอบแบบไม่เปิดเทอร์โบนะครับทุกคนย้ำว่าไม่เปิดเทอร์โบนะทุกคนมากดไปเลย 30 รอบโอเคลุยกันยาวๆเลยเดี๋ยวเรามารอดูจังหวะเข้า scatter ของเกมนี้กันทุกคนมา มาทุกคน 10 ทีสุดท้ายและท้ายสุดจังหวะนี้หมดไปแล้ว 20 หมุนนะทุกคนยังไม่ได้เล่น scatter เลยเดี๋ยวเรามารอดูกันวันนี้จะได้เล่นหรือเปล่าสำหรับ scatter ของเกมนี้นะทุกคนบอกเลยว่าฟีเจอร์เนี่ยน่าสนใจมากนะครับทุกคนมา 6 ทีสุดท้ายและท้ายสุดจะเป็นอย่างไรทุกคนจังหวะนี้อ้าวได้ลุ้นนะทุกคนได้ลุ้นอย่างไร scatter อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเท่านั้นโอ้โหเลยไปแล้วอ่ะทุกคนเอ้าไม่เลยนะสวยๆมาด้านบน มาได้เล่นสักทีนะทุกคนถ้าเกิด scatter มา 3 ตัว เราจะได้รอบหมุนอยู่ที่ 8 รอบนะครับทุกคนมา เราต้องสะสมตัวละครนะทุกคนประมาณนี้เก็บ Y มาโอเค Y ทั้งเกิด 3 ตัวเราจะได้บวก 2 รอบฟรีแล้วก็ตัวละครตัวนี้จะกลายเป็น Y นะมีทั้งหมด 4 ตัวเลยทุกคนถ้า 4 ตัวนี้กลายเป็น Y ก็เต็มจอแบบว่าจุกๆไปเลยมายังไงโอเค Y มา 3 ตัวสวยๆบวกมา 2 รอบเพิ่มแล้วตัวนี้กลายเป็น Y นะครับทุกคน มาขยับมาตัวต่อไปแล้วทุกคนโอเคสวยๆได้มาก่อนเลยช็อตนี้ 45 มายังไงได้ Y มาอีก 2 โอ้ยขาด Y อีกตัวเดียวเท่านั้นทุกคน โอ้โหดูเปลี่ยนเต็มจอทุกคนช็อตนี้มาดิมาเต็มจอสวยๆเงินรางวัลก้อนโตมาแล้ว416เงินรางวัลระดับซุปเปอร์โอเคขาด Y อีกตัวเดียวทุกคนบวก2รอบแล้วก็ตัวนี้กลายเป็น Y โอเค Y มาสวยๆมาบวกมา2รอบนะครับทุกคนแล้วก็ตัวนี้กลายเป็น Y นะมา2ตัวแล้วทุกคนขาดอีก2ตัวเท่านั้น โอเคตัวละครด้านบนมันก็จะเปลี่ยนเป็น Y เลยนะทุกคนถ้าตัวไหนเป็น Y แล้วนะมาโอเคสวยๆแบบนี้ ขาด Y อีก3ตัวทุกคนเราจะได้บวก2รอบมาขอ Y หน่อย2ตัวโอ้โหมาเต็มจออีกแล้วครับทุกคนช็อตนี้มาสวยๆขาดตัวเดียวตัวสุดท้ายไม่เต็มจอนะมาอีก194เงินรางวัลก้อนโตมา5ทีสุดท้ายทุกคนขอ Y หน่อย3ตัว Y ไม่มาเลยจังหวะนี้ Y ไม่มาเลยนะครับทุกคนมา อย่างไรขาด Y อีก3ตัวเท่านั้นเงียบเลย Y ขอ Y หน่อย โอเคมาอีกเท่าไหร่ช็อตนี้46มา2ทีสุดท้ายและท้ายสุดไม่น่าครบ4ตัวนะสำหรับใครที่ชอบเกมประมาณนี้ก็สามารถมาเล่นได้เลยชื่อเกมว่า Journey to the World ของเรานะครับทุกคนเฮ้ยขาด Y 2ตัว ขอ Y อีก2ตัวเท่านั้นทุกคน Y อีก2ตัว Y อีก2ตัวไม่มานะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการเล่นฟีเจอร์ของเกมนี้นะทุกคนสามารถมาลุ้นได้นะใครที่ชอบความตื่นเต้นอะไรมากมายก็เกมนี้เลยแนะนำทุกคนได้มาที่863กันเลยทีเดียว12รอบนะแต่ได้ Y มาแค่2ตัวนะถ้าได้ Y 4ตัวนะจุกๆไปเลยนะมา ก็ขอพอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันทุกคนมาขาดอีก4รอบแล้วกันจบ4รอบนี้ก็ขอพอละกันทุกคน ใครที่เล่นแล้วได้ Y ครบ4ตัวก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคนว่าเต็มจอเนี่ยเป็นอย่างไรได้เยอะหรือได้น้อยแบบไหนนะครับทุกคนโอเคมาวันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ 1,643 กันเลยทีเดียวสำหรับใครอยากเห็นเราทำบั๊กเกมอะไรไล่ bet เกมอะไรหรือว่าเล่น scatter เกมอะไรก็คอมเมนต์ชื่อเกมมาไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ